เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจะ โลกะธาหูตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัญเจกะคาถา ภาเสยยามาติ อะถะโข ตา เทวะตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมัชชิตังวา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตังวา พาหัง สัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระ ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวะตา อะภะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ มหาสะมะโย ปะทะ ปะวะนัสมิง เวทากายา สะมะคะตา อาคะ ตัม มะหะ อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังฆันติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ ตัตระ ภิกขะโว สะมาทะหังสุ จิตตัง อัตตะโน อุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เนตตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข ปะ รา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เชตวา ขีรัง เชตวา ปาลีฆัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเมชา เต จะรันติ สุทาวิมาลา จักขุมัตตา สุทันตา สุสูนาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา อะ ภะ ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เยเกจิ พุทธัง สรณัง คตาเสนะ เต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยผุยเยนะ ภิกขะเว ทะทะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายิ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิติ ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะภัททานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันติปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มะยะหัง เอตระหิ เต เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มะยะหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุณาถะ สาธุกัง นะโม นะมะสิกโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุสสามิ ยัตถะภุมภา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริขะพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะรัลลินา โลมะหังภาสิพัมพุไน โอทาตมะนะสา พุทธา วิปัสสนมนาวิรา ภิยโย ปัญจะ สะเต ปัณฑวา วะเน กาปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะติ ตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกกันตา เทวิชานาถะ ภิกขะโว เมจะ อาตัปปะมะกะรุง สัตวะพุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปะ ตุระหุ ญายัง อะมะนุส สานะทัสสะนัง อะเปเก สะตะมะทักขุ สะหัสสัง อะถะสะตะริง สะตัง เอกาสะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อะเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัพพาภูตา อะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะขิตวานะ ขักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกกันตา วิชา นาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตะยิสสามิ คีราหิ อนุปุพพโส สัตตะ สะหัสสาวะ ยักขา ภุมมากาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะยะสิโน โมทะมานะ อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิตัง วะนัง ชะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิตัง วะนัง สาตาคิลา ติสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานะ อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิง สะมิติง วะนัง เวสามิตตา ปัญจะตะสะสา ยักขา นา นัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง กุมภีโร ราชะคิ คะหิโก เวรุปปัสสะนิเวสนัง ภีโย นะ สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปะริ ปะยิรุปาสติ กุมภีโร ราชคหิโก โสปาคะ สมิติง วนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ธตรัฏโฐ ปสาตติ คันธัพพานัง ทาธิปติ มหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทนามา มหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสิจิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส พุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทนามา มหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยติมันโต โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิตัง วนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสันติโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทนามา มหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินท นามา มหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จิตตาโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทันทัลลามานา อัฏฐังสุ วเน กาติระวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจนิกา สถา มายา กุเทนตุ เวเทนตุ วิภูจะ วิทูโต สหะ จันทโน กามเสฏโฐจะ กินนุมัณฑุ นิมัณฑุจะ ปนาโท โอปมัญโยจะ เทวสูโต จะมาตลิ จิตตเสโนจะ คันธัพโพ นโรราชา ชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเวจะ ติมภรู สุริยวจสา เอเตจัญเญจะราชาโน คันธัพพาสหราชุภิ โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคา เวสาลาหะ สหตัจฉกา กัมพรัสตรา อาคูปายาคาสหายาภิ ยามุนาทธารถาจะ คา คูอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมนามหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราชาสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักโข เวหายาสาเตว วนมัชฌปัจจา จิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมากาสิพุทโธ สันนหัมหิวาจาหิอุป วหายันตา นาคาปุณณาสรณมัง มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอรุสาสิตา ภารัภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยะสัสสิโน กาลกัญ ชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโท นมุจีสห สตัญจะ ภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนากมา สันไนหิตวาภริงเสนังราหุพันธมุปาคมง สามโยธานิภัททันเตภิกขุนัง สมิตังวนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคะโม วะรุณาวารุณาเวทา โสโม จะ ยะสสา สหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานะ อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวณฑูจะเทวาสหะลีจะ อะสะมาจะ ทูเวยะมา จันทัสสูปะนิสาเทวา จันทมาคูปุระขิตา สุริยสูปะนิสาเวทา สุริยมาคูปุระขิตา นักขัตตานิปุระขิตวา อาคูมันทวะราหกา วะสูนังวาสัตโวเสโถ สักโกปะคะปุริน ปุรินทโท ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานัตตวันนิโต อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อะถาคูสหภูเทวา ชะละมังคิสิ ขาริวะ อริฏฐกา จะโรชาจะ อุมาปุพพนิพา สิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะ อเนชกา สุเรยสุจิรา อาคูอาคูวาสวนะเนสิโน ทะเสเต ทัสทากายา สัพเพนา ตัตตวันนิโต อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสิสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะ นัง สมา นามหาสมานา มานุสสามานุสุตตมา ขิทธาปสุติกา อาคูอาคูนโมปทุสิกา อะถาคูระหโยเทวา เยจะโลหิตาวาสิโน ปาระคามหาปาระคา อาคูเทยสัสสิโน ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติวนัง สุกากรุมหา อรุณาอาคูเวคะนัสสาสหะ โอทะตะไคยหาปาโมกขาอาคู เวทาวิจิกขณา สทามัตตา หาระคชา มิสกาจะยะสัตถิโน ทะ นะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ เทเสเตทะสทากายาสัพเพ นานัตตวนิโต อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เมมิยาตุสิตามายา กันทกาจะยะสัสสิโน สัมพิ กตกา รามเสฏฐาโชติ นามาจะอาสวา นิมนิมมานรติโนอาคู อาถาโคปรนิมมิตา ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนา นัตตาวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทนา โมมาทาอภิ กามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เสเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะ อาคัญชุง เยจันเยสถิทิสาสหะ ปวุฒชาชาติมะขีรัง โอคะตินนะมะนาสวัง ทะเขโมคะตะรังนาคังจันทังวะ อสิตาติตัง สุภสุพรัมมาปรมัตโตจะปุณตาอิทธิมะโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโรกานัง มหาพรหมาภิติ ถติ อุป ปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยะสัสสิไส สิโส ทัสเส ทัสเสตถะ อิสราอาคู ปัจเจกวะส วัตติโน เตสัญจามัชฌ โตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันนะหะถะพันธะ ราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโรมุจจิต ถะ โกจินัง อิทิตัตถะมหาเสโน กัณหเสนัง อเปสะยิ ปาณิ นาตะละมะหัจจะ สะรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สะวิชชุโก ตะทาโส ปัญจุทาวะติง สังกุฏโธ อะสะยังวะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะ วะขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อะภิกกันตา เตวิชานา ถะ ภิกขะโว เตจะ อาปัปปะมะกะรัง สัตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อัญชะยุง สัพเพวิชิตะสังคามา ภยาตีตา ยะสัสสิโน โมทันติ สหะภูเตหิ สะสาวา สวกา เตชะเนสุตาติ